เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี่คือ Ragnarok นะครับ Legends of the Second นะฮะ ซึ่งเป็นอ่าภาคต่อของเกมออนไลน์ชื่อดังเลยนะฮะ ใครมันเคี้ยวอะไรวะ มึงเคี้ยว เคี้ยวปุ๊บเพลงแม่งมาเลยแบบเพลงแม่ง epic มากสำหรับเกม Ragnarok นี่ โอ้โห ตำนานเลยครับ เล่นมาตั้งแต่สมัยแบบหนุ่มๆเลยนะแบบอ้อๆ
เล่นตั้งแต่สมัยแบบอะไรนะหัวยังเป็นหนังกลับใช่ปะ
ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ คือ Chaos โอ้โหคน คนแบบอย่างเยอะ เพิ่ม Channel อย่างด่วนเลยนะครับ โอเค เราจะเข้าไปดูการสร้างตัวละครนะครับ ตอนนี้มีเอ่อ Human กับ Noel
Is it my turn?
โอ้ยตัวเล็ก ไอ โนเอลนี่คืออะไรครับ
My turn?
เป็นเผ่าหรือเปล่าเนี่ย โนเอลเอ้ยมันก็บอกว่าโนเอลมันก็ไม่ใช่เอลดิ
คนละเอล เอลนั้นต้องเติมต้องเติม F
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นเผ่าที่เป็นอาชีพ Alter นะครับ เป็นเป็น Alter Alter นี่คล้ายๆไอ้ที่เอาไว้แบบปล่อยอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อืม ไม่ใช่
นี่ครับสำหรับ Ragnarok เอ่ อตั้งแต่ไหนแต่ไรผมชอบเล่นตัวนี้มากที่สุดเลยครับ
I'm ready.
Acolyte ครับ
นำเสนอนี่ไอ้จ็อบเนี่ยจ็อบ
Ready, ready.
Job คืออะไรครับ ที่เอาไว้พรวนที่ตักดินปะ
นั่นมันจอบ
Job มีอาชีพเชฟ alchemist นะครับรวมไปถึง blacksmith แล้วก็ artisan นะฮะ
อดิสันชื่อนี่คนขายโรตี
สามารถสร้างยาและอุปกรณ์เวทโอเอ้ยอยากเป็นเชฟอะสร้างอาหารได้ด้วยอะนะครับ
Ready, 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 ready.
แล้วก็
อ้าว
รอบนี้เราจะเล่นเป็น เอ่อ
I'm ready.
ตัวเมียกันนะครับ หรือผู้ หญิงนั่นเองครับ
I'm ready.
ตัว เมีย
I'm ready.
อาชีพก็มาครบเลยนะครับ Swordsman Magician Archer Thief แล้วก็ Acolyte นั่นเองครับ
ใช่
<laughs> ชุดแม่ครัวโคตรน่ารักอ่ะ โอ้ไลค์เลยกดไลค์เลยชุดนี้
คือแบบขาวนะ
อะไรขาว
เสื้อเสื้อโอ้ดูสะอาดเนี่ยดูน่ากิน
สำหรับทรงผมใน Ragnarok นี่ผมเป็นอะไรที่ชอบมาตั้งแต่ภาคแรกเลยครับ แบบว่าทรงผมมันแบบแฟนตาซีทุกอันแบบเลือกไม่ถูกเลยโอ้โหอันไหนก็แบบ
I'm ready.
อ่า น่ารักเลยอ่ะ I'm ready ด้วย โอเค ชื่อ ชื่อครับ ชื่อครับ เป็นการแบบว่า เป็นอะไรที่แบบเราต้องคิดหนักเลยในการตั้งชื่อนะครับ ฉะนั้นเราจะตั้งชื่อว่าโปโลเย
โอโลเย
Name check
ชื่ออะไร
สามารถใช้ชื่อนี้ได้เป็นไง
เอาจริงเหรอเนี่ย
Create character แล้วอะไป start game ครับสำหรับเกมนี้นะฮะเพิ่ง Open Beta วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครที่อยากเล่นเนี่ยรีบต้องรีบเล่นเลยนะครับ จะได้แบบว่าอ่ารู้สึกว่าจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ คนที่เลเวลเยอะเนี่ยนะครับสามารถรับของจากกิจกรรมได้ครับ สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ ควบคุมตัวละครได้โดยการกด W A S D E E
อี
ไหนอะคุณมายังเนี่ย
ยังคิดชื่อไม่ออกจริงอะ
โปโปโลยวยไง โอ้
ชื่อผู้หญิงเนี่ยต้องชื่อเพราะๆหน่อย
ชื่อบรูซวิลลิสใช่มึงตั้งชื่อนานขนาดนี้ถ้ามึงมาแล้วชื่อมึงไม่ peak นะ ไม่เล่นละมั้ง
เออได้ละได้ละ
ถ้ามึงไม่พีคนะกูรอจนหงำเหงือกแล้วเนี่ยแม่งไม่มาสักทีไม่ได้เล่นละมั้ง
เดี๋ยวมา อืม
เดี๋ยวนะชื่อชื่ออะไรอ่านอ่านให้กูฟังดิชื่อชื่ออะไร
อืม ชื่อว่าซิลิเนีย
ซิลิซิลิเนีย
ไง อยู่บ้านเขาเรียกซิลิเนี่ย
ซิลิโอเคเรามาเริ่มอ่า quest แรกกันดีกว่านะครับหมอนี่ชื่ออะไรวะ
ปาร์ตี้ก่อนดิ
อีมิว
เดี๋ยว slash อะไรนะ O R A N G E
Organize Organization มันไม่ต้องคลิกขวาชวนได้
อ้าว
มันไม่ใช่แล็กหนึ่งอ่าเรามาเปลี่ยนเป็นชุดจ็อบกันดีกว่านะบ่งบอกว่าเราเป็นแม่ครัว <laughs> ชุดอย่างน่ารักอ่ะยังชอบอ่ะการต่อสู้พื้นฐานสามารถโจมตีได้โดยการกดคลิกเมาส์ขวาที่ศัตรู Baby โปลิงโอ้ยโปลิงไม่เจอกันตั้งนานขอตีทีหนึ่งได้ปะ ปับ ทีละหนึ่ง เดี๋ยวนะ ตีทีละหนึ่ง นี่ไง Holy Light Holy Light อือ อือ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเจ้าตายแล้วอืออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยลูนาเตีย
เยอะ ดูนะจีย่าไม่มีย่า
โอ้ชุดอะไรเนี่ยหัวรู้สึกเซ็กซี่มากเลยเนี่ยวันนี้เราทำตัวเป็นสาวน้อยกันนะครับ ในการเฮ้ยอะ
อ่ะ
เฮ้ยอะกุย yes
คาถาอะไรวะ
กุย yes
อุ้ย
กุย yes หลายคนงงว่ากุย yes คืออะไรนะครับคือกุยช่ายนั่นเองนะครับในขณะที่ทุกคนกำลังโจมตี monster อย่างสบายใจ เราก็นั่งดูอย่างสบายใจเช่นกัน ให้โปลิงมันเดินมันเดินข้ามเลนได้ด้วยวะเบสเธอเบส เรียก
มึง
รู้เปล่าว่าเห็ดข้างหน้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
กูไม่รู้ไม่ห่อริมด้วย
เห็ดเนี่ยมันเกิดจากเห็ดเกิดจากความเหงาติลีลิลีนัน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 
มันสัต
อ้าว
ดูกูนี่ดูกูนี่นะรัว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 
อืม มึงตีมึงฟันแรงก็ฟันไปกูตีทีละหนึ่งเนี่ยกูจ้อยเลย เฮ้ยนี่ไง
เอ้ยเก็บเนี่ยรับเลยครับ
ได้ quest เก็บเห็ดแล้ว เราจะเก็บเห็ดมาปรุงอาหารนะครับ ใช่ป่าวะ เขาบอกว่ามีวัตถุดิบมากมายในโลก อาร์ โอ ทู นะครับ
ไม่หาวัตถุดิบทำไมวะทำไมไม่หาวัตถุสุกวะจะได้กินได้
แล้วรู้ว่าเห็ดเกิดจากอะไร
เกิดจากความเหงา
มึงเล่นซ้ำด้วยนะ
เกิดจากความเฮา
อ้าวเกิดจากฟาร์มเฮาส์ด้วย
เคยฟังเพลงนี้ป่ะของสวิตช์มอลเลตอะ
เพลงอะไร
ค่ำคืนแห่งความเฮา
มันเล่นโทสเปกไม่ใช่เหรอ อย่างแรกเลยที่สัมผัสได้ก็คือเออมันอาจจะไม่เหมือน Ragnarok ที่เราเคยเล่นที่เราเคยชินกันแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แบบว่ามอนตัวเดิมๆอาชีพเดิมๆอะไรอย่างงี้นะให้เราได้คิดถึงกันนะครับ
เกมก็ต้องพัฒนาเลยเนาะ
พัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลง
อะไร
อ้าวว่าแต่คุณเบสเล่นอาชีพอะไรครับเนี่ย
เป็นโจรครับเป็นโจร
เป็นโจร
ใช
โจรป่ล้นอะไรปล้นใจ
ไข่
ใคร
มีของให้ อ่าเป็นของ กำนัน
เอาไปเป็นโปลิง ดี เอ็น เอ นะเว้ยสามารถเอาไปพิสูจน์ศพได้
อ้าว ไม่ดีเลยเนี่ย
เบสมึงรู้ปะตรงเนี้ยกูไม่อยากเข้าใกล้เลยมันนิสัยไม่ดีอะ
แหม่
สะพาน
คนละอ่านกันแล้วความหมายมันคนละเรื่อง
เออ
เอาละมึงเอาละมึงเอาละมึง
โอ้ ไว้ ว่ายน้ำได้ด้วยเอา เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเป็นที่คีบมันเหมือนแหนบอะ มึงมี มึงมีแหนบไล่ตามอยู่เหรอเฮ้ยเวลาดำน้ำแล้วมันมีมีเกจ ออกซิเจนด้วย <laughs> ทั้งหมดแล้วจะเป็นไงวะขอดูหน่อยอ๋อจะหมดแล้วอุ้ยพอจะหมดปุ๊บตัวเริ่มเบี้ยว ตัวเริ่มเบี้ยว จะหมดแล้ว จะหมดแล้วเออเอา อัตรา เอช พี จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกสามวินาทีอ๋อเลือดลดทุกสามวินาทีครับ เสน่ห์ของ Ragnarok นะครับเราต้องเผชิญโลกกว้างนะครับเราต้องดูว่า เมืองเนี่ยเฮ้ยพอนเทล่า เฮ้ยอยากไปพอนเทล่า เฮ้ยทำไมโปลิงตัวใหญ่ อ้าว
เออ
เฮ้ยโดดและเด้งได้ด้วย ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือฟาร์มเลี้ยงโปลิงนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีโปลิง
อ่า
บางส่วนที่ดึงดังออกมาข้างนอกนะครับบางส่วนแดกหญ้าอยู่ข้างในอะโปลิงมันกินอะไรวะดึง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 น่ารักว่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยตรงนี้นะครับเราเดินไปเนี่ยแล้วขวามือจะมี warp นะครับเราจะเดินเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไร
มึงกลับตัวให้ทันนะ
<laughs> โอ้ ลงน้ำด้วยโหตรงนี้มีน้ำตก แม่ยังสวยงามอะครับถ้ามีข้าวเหนียวนี่อร่อยเลยเนี่ย
คนละเรื่อง
เราจะเข้าไปแล้วเราจะปิด
นี่มันใช้
interface ด้วยเข้าไปข้างในอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับเข้ามาข้างในแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โอ้เวลห้า เราจะดวลกับมันหน่อยไหมจัดไปเฮ้ย
อ๋อ
เออโอ้โห miss
เอ้ย
miss เออโอ้ยี่สิบเอ็ดมาสิมาสิเออโหดอะคิดว่าโหดอะเอะคิดว่าเก่งเหรอฮะเก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหมเก่งอุ้ย miss miss เออ จงรับพลังไปพลังแห่งกุยเยสกุยเยส
อุ้ย
กุยเยสอ่าเป้าหมายได้ตายแล้วจะมี warp อีกที่หนึ่งอยู่ทางด้านขวาบนนะครับเราจะเดินไปโอ้โหแม่งไกลเหลือเกิน เฮ้ยนี่มันหนอนโอ้ไม่เจอกันนานหน้าตาคุณตีนขึ้นนะเนี่ย
เนาะ
เย่เรามาถึง warp แล้วนะครับ ชอนชอนไม่เจอกันนานหน้าตาคุณตีนขึ้นอีกแล้วขอหน่อยนะ เออ miss ด้วยเออ เฮ้ยยะกุยเยส
อันนี้ก็ขยันเที่ยวจริงๆอยู่แมปแรกอยู่เลย
กุยเยส กุยเยส
โอ้อยากไปตีบาโปแล้วอ่ะ
บาโฟ มึงเอา banana ไปก่อนไหมตีบาโฟเนี่ย โอเคครับสำหรับการทัวร์ใน Ragnarok สองวันนี้ก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับ monster ที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็บรรยากาศไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็สวยขึ้นครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจครับอย่าลืมครับมาสมัครเล่นกันสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับ
ครับลาแล้วครับ
ลา ลาแล้วครับโอเคขอลาไปก่อน See you again yesterday เจอปืนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยนี่มันเย็นแล้วมันจะดึกเลยเนี่ย